สวัสดีค่ะหนิง Apidapa Saiwaw นะคะ วันนี้มาสาธิตการ ทุบมะพร้าวกะทินะคะ เพื่อเมื่อผ่าแล้วจะให้มันฟูขึ้นนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ นี่มะพร้าวนะคะหนิงก็ทุบดินนะคะ ต้องทุบดินนะคะ อย่าไปทุบกระเบื้องนะคะ ทุบเสร็จแล้ว หลังจากทุบเสร็จแล้วนะคะ เรามาลุ้นกันอันนี้จะเริ่มผ่าแล้วนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพในการผ่าให้ตรงๆนะคะ อุ้ย อุ้ย เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ